สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ เรื่องการขยายพันธุ์พืชนะคะ ก่อนอื่นครูขอให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ แล้วก็ เพื่อที่จะเป็นการ วัดระดับความรู้ก่อนเรียนเรื่องการขยายพันธุ์พืชนะคะ แล้วก็พอทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ยครูก็จะมา พูดถึงเรื่องการขยายพันธุ์พืชเบื้องต้นนะคะ ว่ามีความเป็นมายังไง มีวิธีการขยายพันธุ์พืชแบบไหนบ้างนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบในลิงก์ที่ครูส่งให้ในไลน์แล้วก็ในโน้ตนี้ก่อนนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วมาบอกครูได้เลยนะคะ ครูให้เวลาทำ สิบห้า นาทีนะคะ มีอยู่ สิบ ข้อนะคะ ยังไงก็ เร่งมือทำกันได้เลยนะคะ โอเค เมื่อทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเสร็จแล้วนะคะ เรื่องการขยายพันธุ์พืชได้เท่าไหร่เดี๋ยวครูจะเข้าไปดูคะแนนนะคะ แล้วก็ จะเขียนไว้ในแบบ แบบบันทึกนะคะ ว่านักเรียนแต่ละคนได้คะแนน อะไรยังไงบ้างนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์พืชนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเบื้องต้นคือ การขยายพันธุ์พืชหมายถึงอะไรนะคะ การขยายพันธุ์พืชก็จะหมายถึงการเพิ่มจำนวนหรือทวีจำนวนที่ มีอยู่ให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นการเพิ่มด้วยวิธีอื่นนะคะ หรือว่าการนำต้นมาจากที่อื่น ก็อย่างเช่นไม่ได้ไม่ได้การเพิ่มโดยการที่ไปซื้อต้นไม้มา หรือว่าไปขอจากคนอื่นมานะคะ แต่จะเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้วิธีการต่างๆในการเพิ่มจำนวนนะคะ เช่นการเพาะเมล็ด การตอนกิ่ง การทาบกิ่ง การติดตา การเสียบยอด หรือว่าการตัดชำนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นการขยายพันธุ์พืชนะคะ นักเรียนม สาม นี้อาจจะเคยเพาะเมล็ดหรือว่าเคย ตอนกิ่งกันมาแล้วเนาะ ง่ายๆ เบสิก เบสิก เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักว่ามันคืออะไรนะ สามารถดูตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวครูบอกให้นะคะ การขยายพันธุ์พืชนะคะ เป็นมีอยู่สองประเภทนะคะ ก็คือจะเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยใช้เพศ และก็ไม่ใช้เพศนะคะ การขยายพืชโดยใช้เพศคืออะไรอ่ะก็คือจะเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะ เมื่อเกิดผล ภายในผลเนี่ยก็จะนำเมล็ดไปเพาะนะคะ ก็จะงอกเป็นต้นใหม่ แล้วก็เป็นการ ขยายพันธุ์พืชอีกวิธีหนึ่งนะคะ โดยการขยายพันธุ์พืชวิธีนี้เนี่ยจะเป็นการกลายพันธุ์ที่แตกต่างออกไปจากต้นพ่อและต้นแม่พันธุ์เดิมนะคะ การขยายพันธุ์พืชโดยใช้เพศเนี่ยหลักๆก็จะมีอยู่วิธีเดียวคือการเพาะเมล็ดนะคะ หรือว่า เรียกอีกอย่างหนึ่งคือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ ชาวเกษตรกร ชาววิทยาศาสตร์เกษตรกรเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดนักจุลินทรีย์อะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นการทำเนาะการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยก็จะทำในห้องแลบนะคะ ซึ่งไม่สามารถทำ ทำในข้างนอกได้นะคะ ถ้าเราอยากเรียนรู้เบื้องต้นเนี่ยก็ง่ายๆก็คือเป็นการเพาะเมล็ดนั่นเองนะคะ โดยการเพาะเมล็ดเนี่ยที่เขาบอกว่า จะเป็นการผสมระหว่างเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะ โดยต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ มีดอกอยู่แล้วแน่นอน อย่างต้นกะเพราที่เราปลูกอยู่หลังโรงเรียนนะคะ ที่ศูนย์เกษตรโรงเรียนเนี่ย ก็จะมีต้นกะเพราใช่ไหมคะ โดยกะเพราเนี่ยก็จะมีใบมีดอกของมันอยู่แล้ว และซึ่งในดอกเนี่ยก็จะมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียนะคะ โดย ถ้าเราไม่ได้ผสมเองนะคะ ก็จะเป็นการผสมโดย ธรรมชาติก็คือจะมีลมพัดผ่านนะคะ เกสรตัวผู้กับตัวเมียก็จะมาเจอกันทำให้เกิดเป็นเมล็ดนะคะ โดยเมล็ดตรงนี้นะคะ ก็เมื่อแห้งแล้วนะคะ ก็จะหลดหล่นร่วงลงมาตาม พื้นดินนะคะ หรือว่าเราอาจจะไปเก็บ ที่ดอกไม้มาเพื่อมาเพาะเมล็ดต่อได้เหมือนกัน ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วน ถ้ามันหล่นลงพื้นเนี่ย มันก็จะสามารถงอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาให้เราได้กินเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเราอยาก เอาไปเพาะขายเงี้ย อ่ะ เพาะขาย ก็คือจะใช้เมล็ดที่จากดอกที่ครูได้บอกเนี่ย เอามาใส่ลงในถาดเพาะอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนในอาทิตย์หน้าเนาะ ก็ อันนี้จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ว่าการใช้เพศเนี่ยก็คือมาจากอะไรเนาะ ต่อมาการขยายพันธุ์พืชโดยไม่ใช้เพศนะคะ ก็จะเป็นการขยายพันธุ์โดยใช้ส่วนต่างๆของต้นพืชนะคะ เช่นรากกิ่งลำต้นยอดนะคะ แล้วก็ใบนะคะ มาใช้ในการขยายพันธุ์โดยการตัดชำกันตอนนะคะ ติดตาทาบกิ่งเป็นต้นนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จบประมาณนี้นะคะเนี่ย เพราะว่าเราทำแบบทดสอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือการขยายพันธุ์พืชนะคะ ไว้รอบหน้าเนี่ย เอออาทิตย์หน้าเนี่ย เดี๋ยวครูจะมาลงลึกรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ วันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ